ตอนนี้ก็ตัดฉากมาที่สนามบ้านครัวนะฮะก็มีทำการรื้อเครื่อง
ไส้นะครับรื้อไส้ฮะ
รื้อไส้รื้อเครื่องนะฮะ
นี่ออกมายัน
ลูกสูบเลย
ไม่ติ่งนะ
รู้สาเหตุรู้แล้ว
สาเหตุเพราะว่าอะไร
หัวเทียนมันบอดครับ
หัวเทียนบอดใช่ไหม
ใช่
มันบอดตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างในครับไฟไม่ออก
อ๋อไฟไม่ออก
หัวเทียนขาด
หัวเทียนขาดแล้วมันขาดทุกตัวเลยเหรอเห็นมีตั้งหลายตัวเนี่ย
ตัวนี้ขาด ใช้ฐานว่าเครื่องหลวมเลยรื้อเครื่องมาดู
อ๋อ
เครื่องฟิตอยู่
เครื่องฟิตอยู่แต่หัวเทียนบอด
หัวเทียนบอดครับ
หัวเทียนขาด
ขาด
เนี่ยหัวเทียนขาดนะฮะ อ๋อแล้วงี้มีหัวเทียนไหม
มีเอาลองหนีบดิไม่น่าขาดนะ
มีแล้วมีหัวเทียนไหมเอาหัวเทียนมา เอาหัวเทียนมาป่ะ มีป่ะ
ไม่น่าขาดนะ
เอาแดงแดงครับแดงแดงแดง
ล้อเล่นหรือว่าพูดจริงเนี่ยขาดไหม ลองดูสิ
ขาด
ตัวนี้แดงไม่พอแล้ว
อ๋อ
แดงอยู่ครับนี่ นี่แดงแป๊บ
แดงแดงแดงอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาดนี่หว่าเห็นมันแดงแดงอยู่นะ
โอ้ตายแล้วลื้อทั้งลำเลยทำไงเนี่ย สร้างเส้นฐานว่าเทียนขาดลื้อทั้งลำเลย เจริญ
แล้วอย่างนี้เอาไงต่อเนี่ยอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยพี่
ก็ อย่างแรกคือเนี่ยครับ เนี่ย โดนลูกมันโดนเบรกมา
อ๋อ
แล้วก็เสื้อเป็นรอยไม่รู้
เสื้อเป็นรอยด้วย
ไม่รู้ว่ากองเห็นหรือเปล่านะเนี่ยเสื้อเป็นรอย
นี่ดูนี่ดูนี่ขี้
แล้วดูความสกปรกความสกปรกของเครื่องครับ
สกปรกมากเลย
เขาบอกว่าเจ้าของเขาบอกว่าเครื่องไม่มีปัญหาหรอก ของเขา
อันนี้เห็นกระตาเลยนะ
เห็นกับตา
เห็นกับตา
ถ้าไม่ลื้อไม่รู้นะเนี่ย
แล้วไม่ลื้อไม่รู้เลย
นี่ครับว่า
โอ้เดี๋ยวดูอย่างเงี้ยมันก็สกปรกอะเด้
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
นะฮะ
ต้องรื้อเองครับจะชัวร์ เปลี่ยนยาลูกปืนลงไปเนี่ย
เหมือนก็
เปลี่ยนแล้วมีเครื่องใหม่ครับ
เหมือนเรา
ใหม่มาใส่
เหมือนเราไปแลกซากฮอมาอย่างนั้นเลยนะ อ่ะก็ต่อไปก็จะประกอบใช่ไหมหรือว่าจะประกอบ
น่าจะใส่ถุงครับ
ใส่ถุงเลยใช่ไหม
ใส่ถุงดำก่อนครับ
ใส่ถุงดำก่อน
ใส่กล่องดำก่อนกล่องดำกลับบ้านก่อน
<laughs> แล้วก็ค่อยผมว่าแล้วซื้อเครื่องใหม่เปลี่ยนจบ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามี32อยู่ในกับมือแล้วเอา32ใส่ดีกว่า32จูนง่ายกว่าด้วย
ตามนั้นโอเค
เล่นฮอต้องซ่อมฮอครับ
ธรรมดา
ลมบินต้องซ่อมร่มบิน เล่นเครื่องบินต้องซ่อมเครื่องบิน
เปลี่ยนแหวน
สรุปแล้วพี่ก็ แกก็ใส่ถุงเก็บเข้าบ้านนะฮะ ก็ไม่ได้สรุปแล้วก็ใส่ถุงแล้วนะเก็บเข้าบ้าน
อะไรครับ
ฮอ
โอ้ จะดูไหมครับเดี๋ยวมาให้ดู
อ๋อไม่เป็นไรเขาเห็นตั้งแต่
อย่างดีเลย
<laughs> ไปแลกกับเขามานะฮะก็ <laughs> ไปแลกกับเขามาแล้วก็เครื่องมีปัญหานะฮะก็จบเลยเอาของดีไปให้เขานะครับแล้วก็เอาของที่มีปัญหามานะครับ <laughs> สรุปแล้วก็คือ เก็บใส่ถุงนะฮะแล้วรอเปลี่ยนเครื่องใหม่เนาะ เปลี่ยนเครื่องใหม่ดีกว่าจบเลย นะครับเก็บใส่กล่องใส่ลังแล้วนะฮะตอนนี้
ครับเก็บไปแล้วนะครับ
จบกันนู่นไปดูร่มดีกว่านะฮะวันนี้พี่ที่ เอาร่มมาบินนะฮะ ไอ้ลำนี้ประมาณกี่บาทเนี่ย
พี่จะถามว่ากี่พันครับลำนี้ไม่
ลำนี้กี่พัน
ลำนี้จบหมื่นกว่า
จบ อันนี้มันเป็นน้ำมันนะเพื่อนๆที่
เมียถามซื้อมา 4,000 ครับแต่เรื่องจริงมันก็หมื่นกว่าแล้วเนี่ย
สี่ อ๋อแต่ถ้าเมียถามนี่คือ 4,000
ใช่เมียถามมา 4,000
แต่ถ้าเรื่องจริงนี่คือหมื่นกว่า
กว่า 20,000 ลำเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณนี้แหละ
สตาร์ทเนาะ เป็นแบบเอ้ยนี่มันเครื่องตัดหญ้านี่
ครับเครื่องตัดหญ้าครับ
ที่มือมีไม่ได้มีนี่เนอร์เราเวน
เนี่ยครับขึ้นแบบนี้นะฮะ วู้ พี่เอาขี่เครื่องบินเอารถมาเล่นใช่ไหม
ครับ
ครับ
นกขี่รถ
นก อ๋อนกขี่รถนะ ตอนแรกผมเห็นพี่ขับมาแต่ไกลตรงนู้นอ่ะผมคิดว่าพี่ขี่เครื่องบินแล้วรถมาเล่น <laughs> อันนี้งาน handmade เนาะ
แผ่นเมตรตัด ฟิวเจอร์บอร์ด
ฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้ฟิวเจอร์บอร์ดทั้งหมดเลย
ฟิวเจอร์บอร์ดทั้งลำ
โหนี่ลงสีเองหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ลงสีเองหมด
โอ้โหคลาสสิกมาก อันนี้แบบนี้คือเอามาจากไหนเนี่ย
เขาก็มาอีกทีแต่เราทำใหญ่เขาทำใหญ่ใหญ่กว่า
ก๊อปเข้ามา อ๋อ ก็มีอาจจะมีไม้อัดบ้างอะไรบ้างอะเนาะ
มีไม้ข้างในวัด เสริมความ
นี่อันนี้คือรวมทั้ง rudder กับ
ไม่มี rudder
elevator ไม่มี rudder นะครับ
ไม่มี rudder up down
โชว์โชว์โชว์
อันนี้โชว์ step 2 รอบนะครับแล้วก็ลงแบตหมดเลย
โอ้โห
มีช้อนด้วย
มีช้อน
อ๋อเฮ้ย
ซ่อมอ้าว
เอ้า
ไม่เป็นงั้นน่ะ
อะไรของแก ตายแล้วผิดลำ
โอ้
โอ้ยกัน
เวรกรรม
เปิด
โอ้ย
แต่ผิดลำ
โอ้ เขาอยู่เขาดีๆก็หาเรื่องให้เขาบินตกนะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เราก็จะบอกว่าให้เขาไปบินโชว์หน่อย
โชว์เหมือนกันโชว์ตก
โชว์ตก
โชว์ตก
โชว์ตกเลย โอ้ย
ไป
เป็นไรมั่งวะเนี่ยน่าจะใบพัดหักอะ โชว์สิพันสายไฟเนี่ย
โอ้ยาย
<laughs>
โอ้ผมแม่หน้าที่มันคือเนื้อ
นี่ฮะหน้าก็หาลมก็จะแบบนี้
ปั๊บ ฮึบฮึบฮึบ เอ้
เอ้
ย
ย อันนี้ใช้น้ำมันเบนซินใช่ไหมเนี่ย
เป็นเบนซินผสมโอตรูฟครับ ดังเดิมเครื่องจะเป็นเครื่องฉีดยา
เครื่องตัดหญ้าเครื่องฉีดยาเครื่องตัดหญ้า
มาทำการ modify ใหม่
ลำหนึ่งกลายเป็นลำสอง
เรียบร้อยผิดลำ
เลือก เลือกผิดลำ
ถูก aileron ผิด
เลือกผิดลำใช่ไหม
มอเตอร์หลุดเปล่า โอ้ยใบหัก
ว้าวแค่ใบหักไม่เป็นไร
หัวยู่
อะไรไป ดูดิ ตายตายตาย
หายแล้ว
ดีนะไม่ไป หมด
อืม มาสวยๆเมื่อกี้
กลับเอ้ยขวาหายเลย
เอานู่นก็ลง
อืม อ้าว ลงแล้วอ๋อน้ำมันหมด
มันหมด แหม ลงไม่แล้วใจเลย
ตาย
มีก็มีใบหักเนาะตรงนี้
กะว่าจะมาอีกสักรอบ นกตายละ มาไม่ทันเลย
เลือกลำผิด
เลือกลำผิด
<laughs> เลือกลำผิดชีวิตเปลี่ยน
เออนกตาย
โอ้
ยาวเลยสงสัยจะไม่ทัน
อุตส่าห์มาแล้วเนี่ยวันเนี้ย
เพิ่งได้ของเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับ
เหยียบสิเหยียบเลย
จรวดเลยคลิกขับ
เหยียบก็ไม่ทัน100 กว่าโล
ขับ
ขนาดไอ้สุราษฎร์ยังกลับมาทันเลย
<laughs>
100 กว่าโลนี่อย่างน้อยๆต้องมี2 ชั่วโมงอะ
โอ้
2 ชั่วโมงมาถึงก็ทุ่มหนึ่งพอดี
ตายเลย
โอ้ไม่ทันละอย่างนั้น โน่น รถตู้มาแล้ว
โอเครู้เรื่อง
อันนี้มาแล้วไม่รู้ใคร
ไอ้น้อยมาแล้ว
พี่น้อยใช่ไหมพี่น้อยใช่ไหม
ต้องตีโค้ง
นะทำมาเป็นหลบนะ <laughs> สวัสดีครับพี่อู๊ด
โอ้โห
โอ้โหเห็
คนหล่อ
นแบบโพสต์ลงอ่ะมือใหม่ทุกวันทุกวันเลย
โอ้โหหล่อน่าดูเลยเนี่ย
ผม ก็ไปดูอยู่
พุงเพิงก็ยุบ
พุงไม่มีเลยนะเนี่ยดูดิ
โอ้โห โอ้โหแน่นอนเลยเนี่ย
อืม
ไปทำอะไรมาตั้งแต่มีกิ๊กเนี่ย
เอาพี่พูดอย่างนี้ผมก็ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
อ้าวถ่ายคลิปเหรอโทษทีกิ๊บติดผมนะ
คลิปติดผมเนี่ย
เออ <laughs>
<laughs>
เยา
เย้าแย่กระเสะก็
แย่กันไป
ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกันนาน
อืม
แล้วตกลงคนนั้นที่ซื้อไปแล้วเป็นไงบ้างอะ อยู่หน้าพระลาน
อ๋อเขา
เอ้ยอยู่ผู้แค
อยู่ภูแค ก็บินอยู่ใช้ได้อยู่
บินอยู่ใช้ได้อยู่
นี่ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอแล้วเจอแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยแบตบินระเบิดหมดแล้วจะมาถามของใครอีกใช่ไหม
ฮะ
แล้วยังจะมาถามว่าของใครอีกใช่ไหมโอ้โหไม่เสียหายด้วยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เบาเครื่องลงอ่ะ
เออโอ้แต่ล้อหน้าพับไปว่ะพี่
อ๋อล้อหน้ามันเป็นไร
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวถอดแบตก่อน
เออถอดแบตก่อน
เราก็ว่าเอ๊ะ
ล้อหน้าเป็นไรไหม
นะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะดัดเหมือนเดิมได้เนาะ
ถอดแบตก่อน เราก็ว่าของใครมันร้อง
เออดี ดีโชคดีมัน มาเข้าตรงหญ้าตรงนี้ไง
เมื่อกี้มันสตอนแล้ว
เออ มันมาเข้าตรงหญ้าตรงนี้แล้วมันก็ปัดแล้วหัวก็ไปตรงนู้น
มันสตอนแล้วไง
ดีนะ ดีนะไม่เป็นไรมาก
มันสตอนแล้ว
พี่เลือกลำถูกเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ใช่ลำเมื่อกี้ไหมหรือว่าอีกลำหนึ่ง
ลำแล้ว
อ๋อมีสองลำ
เป็นเม็ดทรายเลย
จำไม่เป็นบทเรียนเลยนะ
ก็จะเอาลำนี้มา
เมื่อวานนี้ยังบินอยู่เลยผมไม่เชื่อเพราะถอดเครื่อง
จะเอาตัวนี้มา
มันไม่ใช่อ่ะอาการที่เครื่องที่ถูกบินมา
เดี๋ยวดูพี่น้อยนะวันนี้เอาอะไรมาบินบ้างนะฮะ
เดี๋ยวตายก็ไม่รู้อ่ะต่อให้ล้างเขา
มีซูนะฮะซู อันนี้เป็น 3D 3D เป็นแบบว่า โฟมนะฮะเป็นโฟม น้ำมัน600เอ้ย700สเกล หัวแมลงปอนะครับลำนี้ สเกลหัวแมลงปอ อันนี้มันเป็นไซส์800แล้วมั้งน่าจะ800มั้ง ใหญ่ๆอย่างเงี้ยน่าจะถึงนะ มันชื่อว่าชเวเซอร์304แต่ว่ามันเป็นไซส์น่าจะ800ใหญ่มากอันนี้ก็เป็นน้ำมัน
เป็นทันเดอร์90
ทันเดอร์ อันนี้เพิ่งไปงานวันเด็กมาเนี่ยไม่บอกก็รู้ ขนมน้ำเนิ้มมาเต็ม ใครมาเอ่ยวันนี้ อ๋อ พี่อู๊ด